สวัสดีครับ ลองดูตัวอย่างข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าลองเอเขียนนะครับ log นะครับของ ยี่สิบเจ็ด x นะครับฐานสามนะครับให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวข้อนี้นะครับไอเดียของการทำ log ของ ยี่สิบเจ็ด x ฐานสามให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้สมบัติของ logarithm นะครับ สังเกตดูนะครับว่า log ตัวนี้นะครับเป็น log ของผลคูณนะครับระหว่าง ยี่สิบเจ็ด คูณ x ฐานสามนะครับ เพราะนั้นสมบัติของ log ที่เราจะใช้นะครับก็คือเอ่อ log นะครับฐาน b นะครับของ a คูณ c นะครับก็คือ log ของผลคูณนั่นเองนะครับ จะเท่ากับ log ฐาน b ของ a นะครับบวกด้วย log ฐาน b ของ c นั่นเองนะครับ ก็คือ log ผลคูณเท่ากับผลบวกของ log นั่นเองนะครับ อันนี้สมบัตินี้เราเรียนมาแล้วนะครับ จากวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ พูดถึงสมบัติข้อนี้หน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับเราเรียกก้อนทางด้านซ้ายมือนะครับ ก้อนทางด้านซ้ายมือนะครับ log ของ b log ฐาน b นะครับของ a คูณ c ว่ามันเป็น x นะครับ ตั้งชื่อให้มันเรียกมันว่า x เสร็จแล้วด้านขวามือนะครับ log ฐาน b นะครับของ a นะครับลองเรียกมันว่า y นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับด้านขวาก็คือ log ของ b ฐาน c ขอโทษทีนะครับ log ฐาน b ของ c นะครับเรียกว่า z ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า อะไรคือที่มานะครับของของ สมบัติ log ตัวนี้นะครับ ก็คือจาก ความสัมพันธ์นะครับระหว่าง log กับ exponential นะครับหรือเลขยกกำลังเราจะได้ว่าจากการที่ log ของ a คูณ c ฐาน b เท่ากับ x เราจะได้ว่า b ยกกำลัง x ใช่ไหมครับจะเท่ากับ a คูณ c ในทำนองเดียวกัน log ของ a ฐาน b เท่ากับ y จะได้ b กำลัง y เท่ากับ a นะครับแล้วก็ log ของ c ฐาน b เท่ากับ z จะได้ว่า b ยกกำลัง z เท่ากับ c นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองใช้สีให้มันเหมือนกันนะครับ ก็คือ b นะครับยกกำลัง z นะครับจะเท่ากับ c นั่นเอง ทีนี้กลับมาดูนะครับไอ้ด้านซ้ายมือที่เราบอกว่า a ขอโทษทีนะครับ b ยกกำลัง x นะครับเท่ากับ a คูณ c เพราะนั้นเราจะได้ว่านะครับจากด้านขวา a มันเท่ากับ b ยกกำลัง y ใช่ไหมครับแล้วก็ c เท่ากับ b ยกกำลัง z นะครับเราก็จะได้ว่านะครับเพราะฉะนั้นจากด้านซ้ายมือจาก b ยกกำลัง x เท่ากับ a คูณ c ใช่ไหมครับเราก็เขียนใหม่ได้เป็น b ยกกำลัง x เท่ากับ b ยกกำลัง y ใช่ไหมครับคูณอยู่กับ c ซึ่งก็คือ b ยกกำลัง z นั่นเองนะครับ แค่แทน a กับ c นะครับกลับไป เสร็จแล้วจากสมบัตินะครับ exponent นะครับหรือสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ สองตัวคูณกันถ้าฐานเหมือนกันเราเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันใช่ไหมครับเราก็จะได้ว่ามันคือ b ยกกำลัง y บวก z นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากการที่เรามีว่า b ยกกำลัง x เท่ากับ b ยกกำลัง y บวก z เราก็จะได้ข้อสรุปว่า x เท่ากับ y บวก z นั่นเองนะครับ เออถ้าเกิดเรามองย้อนกลับจริงๆแล้วนี่ก็คือวิธีการพิสูจน์ไอ้สมบัตินะครับของ log ข้างต้นนั่นเองนะครับเอ่อที่มาก็คือมาจากสมบัติ exponent นั่นเองใช่ไหมครับ ก็คือเราลองมองย้อนกลับดูนั่นก็คือถ้าเกิดเรามี x เท่ากับ y บวก z เสร็จแล้วเราทำย้อนกลับ เราจะได้ b กำลัง x เท่ากับ b ยกกำลัง y บวก z นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ สมบัติของ log นะครับข้างต้นนะครับ ก็คือ log ของผลคูณนะครับ เท่ากับผลบวกของ log นั่นเอง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสมบัติตัวนี้นะครับมาประยุกต์ใช้กับโจทย์ของเรานะครับ ก็คือ log ของ ยี่สิบเจ็ด x ฐาน สาม นะครับ เราก็มองนะครับ ใช้สมบัติแตกได้เป็น log ของ ยี่สิบเจ็ด ฐาน สาม นะครับ บวกกับ log นะครับฐาน สาม ของ x นะครับ เสร็จแล้วเราต้องการ simplify นะครับ ก็คือเราก็ต้องพิจารณาไอ้ log ของ ยี่สิบเจ็ด ฐาน สาม ใช่ไหมครับ เราก็ต้องถามตัวเองว่าก้อนนี้เท่ากับเท่าไหร่ นั่นก็คือถามว่า สาม ยกกำลังเท่าไหร่ถึงจะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ไอ้เท่าไหร่นั้นที่ติดอยู่ใน question mark นั่นคือคำตอบของเรานะครับ จากนี้เราก็เห็นชัดๆนะครับว่า สาม ยกกำลัง สาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เพราะนั้น log ของ ยี่สิบเจ็ด ฐาน สาม ก็คือ สาม นั่นเองนะครับ เพราะนั้นจากสมบัติของ log นะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนตัวโจทย์ของเราได้ใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่รู้ว่ามันง่ายกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือเราสามารถเขียนกระจายนะครับ log ของ ยี่สิบเจ็ด คูณ x ฐาน สาม ได้เป็น สาม บวกกับ log ของ x ฐาน สาม นั่นเองนะครับ ก็คืออันนี้คือวิธีการใช้สมบัตินะครับของ เอ่อ log นะครับ ก็คือทั้งสองฝั่งเท่ากันนั่นเองนะครับ จากสมบัติของ log ซึ่งจริงๆแล้วไม่รู้ว่ามันง่ายกว่าหรือเปล่านะครับ